เริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับประกาศย้ำว่าอิสราเอลจะเดินหน้าทำสงครามกับกลุ่มฮามาสจนกว่าจะได้ชัยชนะเบ็ดเสร็จ ขณะที่การสู้รบในฉนวนกาซาระหว่างทั้งสองฝ่ายดำเนินมาครบ 100 วันแล้วนะครับ รายงานข่าวบอกว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสซึ่งเป็นผู้เริ่มต้นสถานการณ์ความขัดแย้งครั้งนี้ด้วยการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมยังคงควบคุมตัวประกันเอาไว้มากกว่า 100 คนขณะที่ประชาชนราว 120,000 คนชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อคืนวันเสาร์ที่กรุงเทลอาวีฟเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลนำตัวประกันเหล่านั้นกลับคืนสู่ครอบครัวโดยมีการรวมตัวกันตรงจุดซึ่งมีการตั้งชื่อว่าเป็นจัตุรัสตัวประกัน ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหมอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ผู้ประท้วงมักชุมนุมกันเพื่อกดดันให้มีการช่วยเหลือตัวประกันนอกจากนั้นบริษัทและองค์กรต่างๆในอิสราเอลก็พากันร่วมกิจกรรมรำลึกถึงสงครามที่ดำเนินมาถึง 100 วันในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันทำงานในอิสราเอลนะครับโดยการหยุดทำงานเป็นเวลา 100 นาที ที่ผ่านมานั้นกลุ่มฮามาสยืนยันว่าจะไม่ยอมร่วมเจรจาใดๆเกี่ยวกับการปล่อยตัวประกันที่เหลือจนกว่าอิสราเอลจะยุติการโจมตีในกาซาหลังจากที่มีการปล่อยตัวประกันออกมาแล้วมากกว่า 100 คนเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่มีการหยุดยิงชั่วคราวนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
และเมื่อคืนวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูระบุระหว่างการร่วมแถลงข่าวว่าอิสราเอลจะไม่ย่อท้อแม้จะมีเสียงกล่าวหาว่าอิสราเอลกำลังทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ก็ตาม ทางเนทันยาฮูกล่าวนะครับว่าไม่มีใครที่จะหยุดเราได้ไม่ใช่แม้แต่กรุงเฮกไม่ใช่แม้แต่แกนแห่งความชั่วร้ายหรือใครทั้งนั้น แล้วก็ทางยังบอกด้วยนะครับว่าคำว่า Axis of Evil นะครับหรือว่าแกนแห่งความชั่วร้ายนี้เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มฮามาสที่เป็นคู่ทำสงครามในกาซารวมทั้งกลุ่มเฮสบอลลาที่มีอิหร่านหนุนหลังและทำการยิงโจมตีใส่อิสราเอลจากเลบานอนนะครับตลอดจนกลุ่มติดอาวุธฮูตีที่ยิงขีปนาวุธและส่งโดรนโจมตีเรือพาณิชย์ต่างๆในทะเลแดงอีกด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับ คำประกาศของผู้นำอิสราเอลครั้งนี้มีออกมาหลังจากที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกณกรุงเฮกเปิดการไต่สวนเป็นเวลา 2 วันเพื่อพิจารณาคำฟ้องของแอฟริกาใต้ที่ว่าอิสราเอลทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งเป็นคำกล่าวหาที่กรุงเทลอาวีฟปฏิเสธและระบุว่าเป็นการสบประมาทและเป็นอาการปากว่าตาขยิบด้วยครับอิสราเอลกล่าวว่าสงครามนี้จะยุติลงได้ก็ต่อเมื่อตนเป็นฝ่ายได้ชัยเหนือฮามาสซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธมุสลิมที่สหรัฐสหภาพยุโรปอังกฤษและหลายประเทศประกาศให้เป็นองค์กรก่อการร้ายแต่ก็เป็นกลุ่มที่ปกครองกาซามาตั้งแต่ปี 2007 แล้วก็เป็นกลุ่มที่ประกาศมั่นที่จะทำลายล้างอิสราเอลให้ได้นะครับทั้งนี้คาดกันว่าศาลโลกจะมีคำตัดสินชั่วคราวออกมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแต่แม้คำพิพากษานี้จะมีผลตามกฎหมายแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะบังคับใช้ได้จริงนะครับและอิสราเอลเองก็ไม่สนใจคำสั่งใดๆให้มีการหยุดต่อสู้มาโดยตลอดอยู่แล้ว ในเวลานี้อิสราเอลก็เผชิญกับแรงกดดันจากนานาประเทศให้ยุติสงครามครั้งนี้ที่ทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องทุกข์ระทมนอกเหนือจากตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่กระทรวงสาธารณสุขกาซาซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของฮามาสบอกว่าตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นก็พุ่งสูงเกินระดับ 60,000 คนไปแล้วนะครับ